วันนี้เราจะมาสอนทุกคนหาชุดฟรีในเกมซีปิโตนะคะ ทุกคน ว้าย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ขอโทษทุกคน
8.5 ล้านชุด
ทำไมตัวเราถึงไม่มีสีสันเลยแป๊บนึงนะคะ ขอตรวจสอบตัวเองก่อนนะคะมีสีสันหรือเปล่ามีค่ะ มี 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 มีแต่ทำไมไม่กินสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ไปดูช่องอื่นไม่ต้องไปดูช่องเราก็ได้นะมันจะเป็นกดเข้าไปอุ้ยน้องๆไม่เห็น กดเข้าไปที่ความว่าฟรี
Antigen test kit ช่วงนี้
กดชื่อโอ๊ยกดยังไงคะ
13 นาทีครับ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ
กดอันนี้นะคะ
ประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกรณี
ก็จะมีชุดให้เรา
คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศร
อุ้ย
บอกนะครับว่ากำลังจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับบุคลากร
อัน แต่ อันนี้นะคะต้องรอเพราะว่ามันเพิ่งนี่ คือมันต้องรอจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันจะแยกใหญ่แยกเย็น แล้วก็จะไปสอนหาตังค์ที่ทำให้เราหัวร้อนเลยเราแบบหัวร้อนสำหรับใครที่อยากแบบไม่ได้อยากดูวิดีโอนะคะ พี่แนะนำสองอันนี้ค่ะ เอ้ยอันเดียวนี้เปล่า อันเดียวอันเดียวขอโทษค่ะ sorry นะคะ อันสอนหาเพชรแบบไม่ต้องใช้สแกน เออไม่ใช่ ทุกคนเคยเห็นที่รูดเวลาเราเอาเหรียญมารูดแล้วมันจะขึ้นลายปะอันนั้นแหละค่ะ เราก็กดเข้ามาอันไหนก็ได้งั้นเราขอเลือกเป็น อันนี้นะคะ อันนี้ ได้รับ100เหรียญดูโฆษณา ก็กดเข้าไป กดโอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูวิดีโอนะคะว่าวิดีโออะไร ทุกคนอยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับซีปิโต้หรือสอนหาเพื่อนในซีปิโต้นะคะ ก็บอกมาได้แต่จะไปศึกษาก่อน ผ่านไป2นาทีแล้วมาอุ้ยทำไมมันค้างอย่างนี้น่ากลัว ไว้ออกจากเกมเฉยเฮ้ยเกมบางอะ
เฮ้ย
เกมบาง
ดูนั่นเลยเฮ้ย
เอาลงมาทำไม
โอ้โหเอา
คือเดนบาย
เอา
โอ้